ครับก็มีข่าวดีจากทางสินมั่นคงประกันภัยครับที่เขาเริ่มที่จะเรียกลูกค้าที่ไปเปิดเคลมโควิด สิบเก้า ไว้ใครที่เคยไปยื่นเรื่องไว้กับเขาตั้งแต่ช่วงก่อน สิบห้า มีนาคมเนี่ยเขาจะเรียกเข้าไปทำสัญญา แต่จริงๆแล้วนะครับทราบมาว่าใครก็ตามแต่แม้กระทั่งไม่ได้ message นะถ้าเกิดเข้าไปติดต่อแล้วก็ไปเข้าคิวรอเขาสักนิดหนึ่งแล้วก็ยื่นเรื่องไปเนี่ยเขาก็จะให้เออทำสัญญาให้ทางสินมั่นคงเขาผ่อนชำระหรือจะรับเป็นเงินก้อนเขาก็จะกำหนดไทม์ไลน์ให้นะครับก็น่าจะประมาณมิถุนากรกฎาคมครับเริ่มที่จะได้ค่าสินไหม นะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีของทางสินมั่นคงที่มีต่อลูกค้าที่เปิดเคลมโควิดนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะอันนี้พูดในฐานะที่ชีวิตด้านหนึ่งของผมก็เป็นคนประกันภัยอยู่นะครับ branding ของสินมั่นคงเขายังมีความมั่นคงอยู่พอพอสมควรนะครับประกอบกับว่าไอ้กรมธรรม์ฉบับสุดท้ายเขาสิ้นสุดลงแล้วเขาก็เริ่มที่จะคำนวณค่าสินไหมได้แหละว่าค่าสินไหมทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเอาตรงนี้เอายอดเงินตรงนี้ที่เขาต้องจ่ายเนี่ยเอาเริ่มบริหารการเงินนะครับงั้นถ้าเกิดลูกค้าบางรายแบบว่าเข้าใจเพราะว่าเขาก็ต้องผ่านวิกฤตมาเหมือนกันแล้วเราก็ให้เขาทยอยจ่ายมาเขาก็พอที่จะมีเวลาบริหารเงินได้ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีของลูกค้าทั่วๆไปถึงจะไม่ได้รับแต่ก็เหมือนกับเป็นสัญญาณที่ดีที่ไม่ไปในเส้นทางเดียวกับทาง เดอะวัน แล้วก็อาคเนย์ไทยประกันพวกนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเป็นกองทุนประกันภัยเข้ามาดูแลมันก็จะน่าจะยากต่อการที่จะติดตามแต่ตอนนี้ก็บริษัทเขา น่าเชื่อเลยว่าสินมั่นคงเขามี branding ที่ดีเขาไม่น่าจะทิ้งลูกค้านะครับถ้าเกิดเขาผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนี่ยเราเชื่อว่าสินมั่นคงเขาก็น่าจะกลับมาได้ฉะนั้นเราก็ในฐานะลูกค้าอาจจะยังไม่ได้เงินตามสัญญาประกันภัยก็ตามแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเขาว่าโอเคอาจจะรอสักหน่อยหรือว่ายอมให้เขาผ่อนชำระมาให้เรานะครับว่าภาพรวมของธุรกิจมันก็ยังพอไปได้อย่างนี้เราก็ พอที่จะได้ค่าสินไหมตรงนั้นกลับมานะครับก็ถือเป็นข่าวดีก็มาอัปเดตกันขอบคุณครับ